สวัสดีครับผมต้าหรือ TongAuu นะครับ แต่เราจะมากด rank PES กันสักหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นทีมหลักของผมเลยนะครับ rank 1527นะครับ ไปลุยกัน เจอ rank เท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้ ช่วงนี้เซิร์ฟมันเน่าๆนะครับ กว่าผมจะขึ้น1,500นี่โหเลือดตาแทบกระเด็น เจอแรงเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนจับคู่เจอแล้วนะครับ ครับเราก็เจอกันแรง1422นะครับ ดูไว้ยอร์กฟิตว่าเวล่ามา แคมเบลมา น่าจะเดี๋ยวจะลองใช้เอลแบร์นะครับนี่นะ ตัวโหดที่ทุกคนมองข้ามนะผมเอลแบร์นะ โอ้โห เข้ามา 4-2-2-2 ของเดชองนะ นี่โอ้โหคู่หลังเขายังโหดนะครับ มาดินี่กับอาเดียนนะ โกอีเก้คาซิยาสไป เจอแรง1,400เลยว่ะ น่าจะไหวนะครับ โอ้นานแท้ล่ะ ผมเป็นเจ้าบ้านนะผมสนามด็อกเลสนะ ใครอยากเข้าขับก็คอมเมนต์ไว้ใต้ ข้างใต้เลยนะครับเดี๋ยว ผมรับคนเข้าอยู่นะ ครับแรดฟอร์ดไปเอลแบร์ไป ไม่ถึงโยนครับ วีล่าดักได้นะครับ โหขึ้นเกมไม่ดีว่ะ ไป รัดฟอร์ดว่าไงว่าไง รอดตัวไปนะครับ ไป แบ็คแฮม อุแบร์ นะครับแรดฟอร์ด โยนครับ เอลแบร์ตัดเข้ามายิง นิดเดียวนะครับไม่งั้นมีโอกาสลุ้นนะเอลแบร์ยิงอะ แอนดี้โคครับ มาที่รัดฟอร์ดนะครับเนม่า โห double touch ไปทีปั่นโค้งๆติดเซฟโอลิเวอร์คานนะครับ โอ้โหเกือบโดนแล้วครับจังหวะแรก อาโน โหเปิดสวยด้วย เคลียร์ทิ้งเลยเฮ้ย อาโน ผมว่าโดนแน่เลย รอดแล้วรอดแล้วเอา ไปครับเคลียร์ทิ้งไปก่อนนะ ไป ไปครับรัดฟอร์ด เอาลุด ไปครับ ต้องใส่แล้ว โอ้โห ลื่นนะครับ มันเป็นอะไรวะ ต้องลื่น เอ้ย ดัก ดัก อือหือ
Rashford really shows some
เมื่อกี้โหแล้วเมื่อกี้รัดฟอร์ดแม่งลื่นนะครับ
obviously refreshing.
ไปครับ แบ็คแฮมไป เอลแบร์
Strength too strong for his opponent.
นิดเดียว โห ไม่ได้ว่ะ
Casillas can claim that. Neymar.
แรชฟอร์ด แอนดี้โค เข้าไปทางนู้นแน่เลย เมสซี่
Now it's Messi.
นะครับ คันนา ออกมาคาฟูนะครับ ไปที่เนตเวดนะครับผม เบิร์นไปเวล่านะครับ เอลแบร์ โยนครับ แทง
Gets it out.
โอ้โห เนม่า แอนดี้โคนะครับ
Well played, he saw that coming.
ผมบุกไม่ขึ้นเลยว่ะ โอ้โห ติดอีกแล้ว โดนแน่
Rashford.
รอดอยู่นะครับ ไป ไป ไปพลิก
It's Beckham.
ไปแคม แทงไป
He's made sure that that won't get through.
เฮ้ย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  โอ้โห บังคับกองหลังพลาดอีก เรียบร้อย
It's one!
เอา เสียดายแทนแรดฟอร์ดเลยครับจังหวะนี้
Well, there are
โอ้โห จบเลย
pockets of space being exploited, and they need filling and fast.
แรดฟอร์ดบอกกูจบเลย โอ้โห ลืมมอง
Oh, terrible mistake.
โอ้โหเรียบร้อยเลย
He's left his man. Chance!
โอ้โห พลาดเองนะครับ จังหวะนี้ พลาดเอง พลาดเอง
For your side to register
โอ้โห ถ้าแพ้มาเป็นเรื่องเลยครับ
not only creates a real buzz in your dressing room during the break, but dispirits the opposition too and sets up a decent chance to go on and finish this game to their liking. Manchester United are looking strong on the break.
ล้ำหน้าอีกนะ โอ้โห
Clever use of
ถ้าแพ้ไปลดหวบเลยนะ
highlight. Manchester United take the lead.
ทางนี้ ทางนี้แน่ โอ้โห
Listen, when
เรียบร้อยครับ หมดเวลา
whistle for half time.
ครึ่งแรก โดนนำ 1-0 นะครับ
They go for half time.
ก็ครองบอลเยอะกว่าด้วยนะ
Covered the first half. Has only been that one goal.
มาลุยกัน ครึ่งหลังนะครับ
That is rousing at half time because they've not really been at it so far. If the pep talk works, we may see a very different side second half.
เขาปล่อยอินซา กี้ลงมาเลยนะครับ super sub นะครับคน นี้
They need to. Ready up and running for the second half.
แอนดี้โคยิงได้โดนเปลี่ยนออกเลยนะครับ
Well, I'm sure the manager's talked the talk, and now it's time for these players to walk the walk and deliver.
เอา พลาดอีก แล้ว โอ้ เรียบร้อยเลย 2-0 นะครับ ถ้าแพ้ไปลดอย่างเยอะ
To the good! They have breathing space!
แรดฟอร์ดไป
Just so calm under pressure. And I think that defence there thought they were in good position and they had him where they wanted, yet somehow he's worked the scoring position when it didn't See him on.
โห ไม่ ได้เรื่องเลยว่ะ
It's really crafty business, that. Well, it's an inspired substitution. Terrific move by the boss. That's how you make an impact as a sub. You know, when most are tiring, you can impose a freshness and energy to best effect.
เอ้าโอ้โหส่งพลาดอีกโอ้ตายอย่างงี้
What an introduction.
นะครับคันนา
Manchester United have a couple of goals without reply.
แบ็ค แฮมไป
It's 2-0. Well, at 1-0, this contest was still nicely poised, but now that it's gone to 2, mindsets are affected a lot more.
ครับโอ้โห ผมบุก ไม่ได้เรื่อง เลยวะ
Winning belief one way and that losing feeling the other.
เอ้า สัมผัสไม่ติด
Beckham goes looking. Messi. Rijkaard tries to get it forward quickly.
โอ้โห ผมว่าเรียบร้อยแล้ว
Manchester United really have been alive to interceptions and picking off any loose balls.
แล้วผมขอตั้งใจเล่นก่อนนะ
Nedved. Cruyff. It's come through. Hoists it forward.
ไม่น่าพลาดนะครับเกมนี้70
Neymar.
นาทีแล้วนะครับโหแพ้ชัวร์ มาดูกันครับว่าเราจะ comeback ได้ไหมนะครับเราไปยอร์กแล้วกัน แอนดี้โค กาก้ามา มา ไป แบ็คแฮม ใจเย็นนะครับ โอ้ โหแบ็คแฮมเอ้ย หลุดอีกแล้ว
Rashford, and he's away. It's Rashford!
โอ้โห
Oh, that's a fine save! Rashford sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
ผม ว่าไม่น่ารอดนะ เคลียร์ไป ล็อบสันโอ้โหล็อบสันเข้ามาโขก
Been out try, a more than decent attempt.
มาครับ
Davis.
ไป สัมผัสไม่ติดอีกแล้วไม่รู้เป็นไรนะครับ
Cafu.
กาก้า ช่องเอ้าโอ้โห บอลไม่เป็นใจเลยอะ
Doesn't get the pass he's looking for.
ไปครับเน็ตเวท ไปตัวยอก โอ้โห มันยังไงไม่รู้ว่าตานี้ โอ้ ไป โอ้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  โอ้โหไม่ได้นะครับ เรียบร้อยขอสักลูกหนึ่งก็ยังดี
This is promising. He's got away.
เรียบร้อยโอ้โหได้แล้วนะครับ เหลือ5 นาทีจะทันไหมเนี่ย
Drama! Great goal!
ถ้าเขาถ่วงก็จบอะ
Frantic ending! Well, you know, thinking About that, I think they've perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front. They really commit forward in numbers too.
แรชฟอร์ดยา ไป
This is threatening to become a really good game.
90 แล้วทด 2 เอง
Zaghi.
นะครับ ต้องเน้นครับ จังหวะนี้ต้องเน้น ไปครับ
Loose ball. That's been won straight back.
โอ้ เรียบร้อย โอ้โห ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะลดกี่แต้มนะครับ
Quite easily tipped either
เดี๋ยวเอาคลิปนี้ลง YouTube ด้วย
Tiny. Just the goal in it.
ว่าไง 10 แต้ม 7 14 แต้มนะครับ โดนไป 14 แต้มนะครับ จบเลยครับ ผมสำหรับวันนี้ก็ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ